สวัสดีค่ะ วันนี้ ARIT มาร่วมพูดคุยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ มหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับทักษะทางด้าน ไอ ที ซึ่งจะสอบถามจากใครไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่อธิการบดีจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ราเชนเหมือนชอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตรงนี้อยากจะทราบว่าในภาคของการศึกษาเอง ได้มีแนวทางในการปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะ
มหาวิทยาลัยทุกแห่งนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่จันทร์เกษมของเราอย่างเดียว ด้วยสถานการณ์ผลกระทบจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ทำให้ทุกมหาวิทยาลัยนั้นต้องปรับตัวนะฮะจันทร์เกษมเราเองก็ต้องปรับตัว โดยเน้นในเรื่องของ การเรียนออนไลน์ นะครับจนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีคำหลักอยู่คำที่พยายามจะเน้นอยู่ก็คือว่า ตอนที่เราเริ่มการทำงานหรือเริ่มการเรียนการสอนออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าการเรียนการสอนออนไลน์หรือการทำงานในระบบออนไลน์นั้นจะต้องไม่ด้อยประสิทธิภาพลงไปกว่าการเรียนการสอนหรือการทำงาน onsite มันจะมีคำอยู่คำที่เราพูดกันอยู่คือว่า ออนไลน์ไม่อ่อนแอ
ทีนี้ไม่ทราบว่าทางมหาวิทยาลัยมีนโยบายหรือ แนวทางในการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้าน ไอ ที เพื่อที่จะให้นักศึกษาจบออกไปอย่างมีคุณภาพตอบโจทย์ตลาดแรงงานยังไงบ้างอะคะ
ในการทำงานต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปไปอิงกับเรื่องของเกณฑ์ของการประกันคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเกณฑ์ของการประกันคุณภาพนั้นจะกำหนดไว้ว่าเรามี กระบวนการหรือมีขั้นตอนในการพัฒนานักศึกษานะฮะเราก็จะมีการจัดการอบรมนะครับ ไอ ซี ทรี ให้กับนักศึกษาแล้วก็มีการสอบ นะฮะให้นักศึกษาทุกคนนะฮะในที่ที่ที่เรียนในหลักสูตรต่างๆในชั้นปีสุดท้ายนั้นต้องสอบเพื่อรับใบประกาศนียบัตรหรือรับ certificate ของ ไอ ซี ทรี เพื่อจะ แนบไปกับปริญญาเพื่อจะในการเป็นหลักฐานในการที่จะไปสมัครงานเพราะว่าการที่ทุกคนผ่านกระบวนการ อบรมแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รับความรู้ไม่ใช่เพียงแค่เพียงแค่ความรู้ของการใช้นะ ไอ ที ในด้านต่างๆแต่หมายถึงว่า ตัวหลักสูตรนั้นจะพูดถึงเรื่องการ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมการใช้สื่อโซเชียลเรื่องของการใช้สื่อ ไอ ที พวกนี้ด้วยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งการถ้าเราไม่มีจริยธรรมในการใช้เนี่ยบางทีไปใช้ในสิ่งที่ผิดๆนั้นมันอาจจะเป็นผลเสียกับบุคคลอื่นหรือเป็นผลเสียกับตนเองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
การที่ให้นักศึกษาได้ อบรมเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้นักศึกษานั้นมีความรู้ เรื่องนี้ ได้ระดับหนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองด้วย
ทักษะอะไรที่เด็กยุคใหม่หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเพิ่มบ้างคะ
สิ่งสำคัญที่ถือเป็นสมรรถนะที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือผมว่าสมรรถนะเรื่องการสื่อสาร
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับรวมทั้งเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับไม่ไม่ไม่น้อยไปกว่าเรื่องของความรู้ในวิชาชีพหรือวิชาการที่ทุกคนได้เรียนไปนะครับ
อืม ก็คือ soft skill
ใช่ครับ
นะคะซึ่งจำเป็นมากแล้วก็หลายๆองค์กรต้องการ
จำเป็นมากครับ
บุคลากรที่เก่งทั้ง hard skill ที่มีใบรับรอง
ใช่ครับ ใช่
และ soft skill ซึ่ง soft skill นี้
ใช่ใช่
สอนยากใช่ไหมคะ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดไม่เหมือนคนอื่นแล้วคือผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของเกรดเฉลี่ยสูงๆนะ
ค่ะ
นะฮะแต่ผมสนใจว่าขณะที่เรียนไปนั้นคุณมีประสบการณ์หรือมีอะไรต่างๆนะมากพอหรือเปล่าพอที่จะเข้าสู่อาชีพได้ทันทีเมื่อสำเร็จการศึกษาไหมมากกว่า
แสดงว่าท่านอธิการเข้าใจเด็กรุ่นใหม่นะคะ
ก็พยายามเข้าใจอยู่ครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะแนวทางของการพัฒนาบัณฑิตให้เป็นที่ยอมรับในตลาดแรงงานไม่ทราบว่าท่านอธิการมีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
ส่วนหนึ่งเด็กบางคนอาจจะทำงานเรียนจบไปแล้วก็ยังมีความคาดหวังนะฮะโดยอาจจะได้รับอิทธิพลจากครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังคิดว่าจะจบไปเพื่อจะทำงานประจำในออฟฟิศในหน่วยงานนะเป็นข้าราชการเป็นทำงานรัฐวิสาหกิจบริษัทเอกชนอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าเด็กอีกส่วนหนึ่งและค่อนข้างจะมากด้วยนะครับในในสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยเขาคงไม่ได้คาดหวังว่าที่จะมาทำงานประจำเขาคงจะเป็นผู้ประกอบการเองหรือสร้างรายได้เอง นะครับในการทำรายได้ของเขาเนี่ยซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อขายสินค้าอะไรต่างๆผ่านช่องทางออนไลน์หรือการสร้างรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งนั้นที่เป็นช่องทางที่เด็กเพราะฉะนั้น มันจะต้องเป็นอะไรที่มหาวิทยาลัยคงจะต้องมองประเด็นนี้เหมือนกันว่าเราจะพัฒนาเด็กได้อย่างไรเพื่อที่จะเข้าไปสร้างรายได้ด้วยตนเองก็ได้
ค่ะก็แสดงว่าท่านอธิการมีมุมมองว่า เด็กยุคใหม่ต้องการที่จะเป็นเจ้านายตัวเองด้วยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมก็จะพยายามพัฒนาองค์ความรู้ให้กับน้องๆบัณฑิตมีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีในการที่จะตอบโจทย์ความต้องการของเด็กยุคใหม่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ก็ วันนี้เราได้ความรู้แล้วก็ได้คำแนะนำจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมกันหลายแง่มุมเลยนะคะ ทาง เอ อาร์ ไอ ที ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีมากๆนะคะสำหรับการพูดคุยในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ